อะไร ลูกเป็นอะไร ทำไมน้องจะนอน ตูมจะนอนลูก เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่น ทำไมจะชวนน้องไปไหน ตูมนอนนอนนอนต่อไปไม่เป็นไรหรอกพี่ขับเล่น ไม่เล่นไม่เล่น น้องจะนอนดูน้องดูน้อง น้องจริงจังแล้วนะ ดูขาน้องก่อน ดูขาน้องก่อน ดูน้องยิงฟันใส่แล้วนะ ดูสิ สู้น้องไหวเลยน้องตัวใหญ่แล้วนะ พี่ขาม ยังไงเนี่ยเราอะก่อกวนเขาไปทั่วเราอะ ตีนะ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  หนึ่ง หนึ่งแล้วนะ เออ เออ แม่ พี่รำคาญพี่ขามแล้วเนี่ยพี่นอนอยู่อะ ดูขาพี่ก่อนนะ ดูหุ่นพี่ก่อน <laughs> นี่หุ่นหมีนะเนี่ย มีอันจะกินไงแม่เขาบอกว่าผู้ชายหุ่นหมีมีอันจะกิน <laughs> อืมหมีใหญ่อันนอนต่อ เฮ้ยเซ็งพี่ขาม เฮาอยู่ได้ คนจะนอนเซ็ง นี่ไหมแม่ เซ็งพี่ขามจังเลย หลับก่อนนะหลับต่อก่อน อืม เฮาจังเลยพี่ขาม อยากชวนไปเล่นนะดิ ไม่มีเพื่อนเล่นนะดิ ก็ตื่นมาเล่นกันตั้งแต่ตีสี่ไม่พอใจเหรอ บ้านเละหมดแล้วอ่ะฮะ ดูดิ ฝุ่นเต็มบ้านเลย ใครจะกวาดบ้านล่ะ นั่นนั่นอะไร นอนนอนนอนไม่เหนื่อยวันเนี้ย โอเคโอเค โอเค <laughs> อย่าไปกวนตีนเขา เออเขาจะนอนเข้าใจเปล่า เออเราอะ อืมชอบใช้นามสกุลพ่ออะ มะขามหมากวนตีนอะชอบมากเลยอะ <laughs> แม่คะ ไปแหล่นเล่นกันไหม <laughs> พี่อยากมีเพื่อนแหล่นเล่นเอาแม่แทนก็ได้ เอาแม่เทนก็ได้โอเค ไป ไป ไปไป ไปเที่ยวไหมโอ้โห ไปเที่ยวตูมตูมตื่นเลยเหรอลูกไปเที่ยวคือตูมตื่นเลยเหรอตูมตูมตูมเอาใหม่ตูมนอนอยู่ลูกตูมนอนอยู่ตูมหลับหลับ เหยียบเหยียบหน้าตูมดีกว่าตูมไม่มีสิทธิ์นั้นตูมไม่ได้ไปเที่ยวแน่นอนเพราะตูมนอนอยู่ แม่ชวนพี่คนเดียว พี่ขามาให้แง้มหน่อยนะมาให้แง้มก่อน โอเคโอเคโลกสงบสุขนอนแม่ขามนอนก่อนแล้วตอนบ่ายแม่จะพาไปเที่ยวโอเคปะ เออตอนบ่ายนะ อากาศร้อนไปซื้อไอติมเซเว่นกันดีกว่าอากาศร้อนๆ แม่พาไปเซเว่นจริงนะแม่อย่าสั่งออนไลน์มานะอย่าให้พี่เห็นว่าแม่สั่งออนไลน์มาแทนนะ <laughs> พี่ต้องได้ไปเซเว่นนะ ไม่งั้นถ้ามีพี่พนักงานเซเว่นมาส่งของพี่จะแง้มเลยนะ เข้าใจไหม ตืมเราจะได้ไปเที่ยวเซเว่นนะตืมดีใจอะเปล่า แม่ไม่ได้ทำคอนเทนต์เซเว่นนานแล้วนะชั่งน้ำหนักที่หน้าเซเว่นไง ไปอะเปล่าแม่อุ้มตูมนะ ส่วนพี่ไม่ต้องอุ้มก็ได้พี่รู้ เพราะตูมตัวใหญ่กว่าพี่แล้วน้ำหนักเยอะกว่าพี่แน่นอน เห็นพี่เป็นแมวน้ำอย่างนี้พี่ก็รักษาหุ่นนะบอกให้ พี่เป็นหนุ่มหล่อนะ ไป มามาให้มือเร็วให้มือจะพาไปเซเว่นเร็วเร็ว เร็วไปซื้อไส้กรอกให้พี่มา อะไรนะไส้กรอกเหรอไส้กรอกเหรอ ไส้กรอกอยู่ไหน <laughs> ไส้กรอกพี่อยู่ไหน ไปนอนดีกว่าตอนบ่ายค่อยไปเซเว่นกันซื้อไอติม ไอติมเย็นๆไงไอติมเย็นๆไหน ไส้กรอกพี่มาร์กไง แม่นอนหน่อยไม่ลงเว้นไม่เหนื่อยมากเลย เมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนเลยเนี่ยเป็นห่วงลูกชายด้วยเนี่ย อืม <laughs> ลิ้นห้อยเลยอ่ะ เราอ่ะเราตื่นมาเล่นตั้งแต่ตีสี่ไม่ใช่เหรอเราก็ควรจะนอนเหมือนน้องดิน้องนอนละ นอนเป็นหมีหมีแพนด้าหมาแพนดี้ เป็นผู้ชายหุ่นหมี มันหลังหรือลูก มันหลังหรืออ่องเต่าลูกหึ หึ ขาอวบอ้วนของพี่ ดูสิถึงแม้พี่ขนยังไม่เต็ม อืม มันไม่ใช่ขน เนื้อหนังทั้งนั้นเลยลูก พี่ผอมแน่ พี่หุ่นดี พี่ slender กว่าตูมแน่นอน อืมโอเค ต่างคนต่างนอนแล้วกัน บายบายบาย ตูม พ่อหมูพ่อหมีพ่อหมา มาตูมไปเที่ยวกันไหม มาตูมไปเที่ยวกันไหมเที่ยวเปล่า เที่ยวไหมตูม ไม่ได้หลอกเด้อเดี๋ยวหลอกเด้อตอนบ่ายได้ยินเด้อ ไปเซเว่นซื้อไอติมเด้อ แม่ไม่ต้องเอาตูมไปนะเอาพี่ไปตัวเดียวก็พอ พี่ไม่ดื้อไม่ซน มาตูมไปเที่ยวเปล่าเที่ยวไหม <laughs> โอเค ตอนบ่ายไปเที่ยวกันสัญญา สัญญา โอเคสัญญาไฮไฟสัญญากัน ไฮไฟสัญญาไฮไฟ ไฮไฟ โอเคไฮไฟ <laughs> ไฮไฟกันไฮไฟ <laughs> ตูมไม่สนใจเลย เดี๋ยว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  ดูน้องตูมสิ โอ้ยขามโอ้ยขามของขามหรือเปล่าของขามไหม มาถือช่วย <laughs>
อยากไปกับพี่พ่อหมู
มีอะไรมาฝากพี่บ้างอะ
ว้า
ว่า
พี่เซเว่นมาหาถึงบ้านเลย
เออไม่ได้ไปแปลว่าเราอดแล้วเหรอเราไม่ได้ไปเซเว่นแล้วเหรอ มาวันนี้แม่เลี้ยงไอติมนะเนี่ยกินไหมไอติมเราอะ
จ้ะเด็กไม่ได้ไปเซเว่นแต่ก็ มีของฝากแทน
โอ้ยของฝากเต็มเลย นะมีอะไรพี่กินมั่ง
เต็มเลยเพียบเลย
อืมอืมตูไม่สนใจหรอก
เพียบเลยของน้าน่ะเพียบเลย
<laughs> แต่แม่โอ้ย อะไรเซเว่น
เซเว่นไม่ได้ไปพี่เซเว่นมาหาถึงบ้านแทน
อะไรลูกอะไร กาแฟเดี๋ยวเดี๋ยว
เป๊ปซี่กินไม่ได้ครับ
นี่กาแฟแม่เอาอะไรถามจะเอาอะไร
นั่นไงของขาม
ไอติมเหรอ
ไอติมไอศติม
โอ้ยน้ำลายไหลเลยอะไอติมอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิ
ใจเย็งเย็งลูกใจเย็งเย็งอ่ะตูตูม
มีของมีของตาของยายด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ก่อน หมูเหรอสตรอเบอรี่เหรอ แม่ชิมก่อน อุ้ยน่ากินมาก เดี๋ยว โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ ไปไป
ไถ่โทษซะดีๆ
นะตูไม่กิน
โทษฐานที่ไม่ได้ไป
นะตูกิน โอ้โห
ตูนขอทั้งแท่งเลยแม่ครับตูนขอ
ตัว เอาไปค่ะไปอันนี้นี่ของตูมอยู่เนี่ย
เอ้ยอย่าไปกินบนหมอนยายลูก
โอ้โห
ไม่ได้เลยที่นอนยาย
โอ้โห เดี๋ยวค่อยเช็ดเดี๋ยวค่อยเช็ดเดี๋ยวแม่ชิมก่อนของตุ้มเตี้ย
แม่อะแย่ง
อร่อย
ได้ยังพี่ได้กินยังแม่เห็นพี่ไม่แย่งพี่แม่แย่งพี่ทำไม
โอ้อืม ของแห้งไม่ได้นะ
ฝังไม่ได้นะขาม ขามไปฝังไม่ได้แล้วลูกไอติมนะ <laughs> อ๋อไม่ฝังไม่ฝัง
ไม่กลัวแย่งไอติม
เดี๋ยวแม่แย่งพี่เมื่อกี้แม่แย่งน้องตูม
โอ้เข้าใจค่ะเข้าใจคาบเดินไปถ่ายใกล้ๆคาบไม้ไปนะน่าเข้าใจนะ
แม่แย่งน้องตูมและแม่จะแย่งพี่ไหมนะ อะไรไหมลูก ของฝากจากพี่เว้นนะคะ แม่หลอกว่าจะพาพี่ไปเซเว่นนะ ปรากฏว่าพี่เซเว่นมาหาถึงบ้านเลยอะแต่ได้กินไอติมไม่เป็นไรอภัยให้ยกโทษ พี่ขอกินก่อนนะ จะได้ไปแย่งน้องตูมต่อ
นะตุ๊กตุ๊กมันไข่เข้าไปข้างในไม่ได้มามาออกมาข้างนอก
ไหนฮะไหนฮะของตูมไหนฮะ
โอ้ยอยู่ข้างในมามาไม่ออกให้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอันนี้
ตูมก็ต้องการซ่อนกินเหมือนกันฮะ
นี่นี่ตูมนี่นี่ น้องตูม ของยาย
หมดโควต้าแล้วนะลูกที่เหลือเป็นของตากับยายนะลูกนะ อ่ากินไปก่อนนะ มาหมดแล้วแย่จังยังไม่ทันจะให้อภัยแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่หลอกลวง หมดก่อนแล้ว